สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิว Toy ในคลิปนี้เราจะมารีวิวของ Exclusive จาก Bandai China กันนะ นั่นก็คือ SG GUTS Hyper Key Ultraman Decker Key นั่นเองนะ คือตัวนี้นะครับ เอามาดูกันใกล้ๆนะครับ หน้าตาเนี่ยก็มีความพรีเมียมนะ มีชิ้นส่วนที่เป็น clear ใส มีชิ้นส่วนที่เป็นทึบนะ พร้อมกับสติ๊กเกอร์อุลตร้าแมนเดกเกอร์นะครับ ตามสไตล์ของ Guts Hyper Key นะ ตัวนี้เป็น อี เอ็กซ์ Key ด้วยนะ เนื่องจากว่าเป็นคีย์พิเศษนะครับ แล้วก็ด้านในนี้ถึงจะมีที่ใส่ถ่านมาให้ แต่ว่าไม่มีแผงวงจรนะครับ กดไปไม่มีอะไรเลยนะฮะ กลวงๆโล่งๆ เหมือนกับพวกคีย์พิเศษของ Bandai China ทั่วไปนะครับ ที่มันจะไม่มีลูกเล่นนะ เอาล่ะ แต่มันก็ยังสามารถเอาไปเล่นกับตัว Guts Spark Lens ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปลุยกันเลยเสียงยังกับไรเดอร์ ไหนดูเสียงท่าไม่ตายสิ แค่นี้จริงๆอะ แล้วเสียงเป็นเสียงตัดด้วย ไม่ใช่เสียงค่อยๆเฟดนะฮะ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆโอเค โอเค มีดีแค่คำว่า Exclusive ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว SG GUTS Hyper Key Ultraman Decker Key นะฮะ เนื่องจากว่ามันไม่มีแผงวงจร มันไม่มีลำโพง ไม่มีอะไรเลยนะครับ ภาระของลูกเล่นมันเลยไปตกอยู่ที่ Guts Spark Lens นะ และ Guts Spark Lens ก็ไม่ได้ใส่เสียงอะไรมามากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มีเสียงอะไรที่มันดูพิเศษนะครับ นอกจากเสียง New Hero นะฮะ ก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ